สวัสดีค่ะ ก็ต่อยอดเนาะค่ะ จากเรื่องที่ว่ากฎหมายในเยอรมัน คดีต่างๆที่มากมายที่อยู่ใน list มื้อนี้สิมายกตัวอย่างคดีหนึ่งที่ มันบ่ถึงกับเป็นคดีหรอกค่ะ มันเป็นปัญหาทะเลาะกัน เป็นปัญหาในครอบครัว แต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นบางอย่างในในเยอรมันว่ากฎหมาย หรือ อิหยังก็ซ่าง เขาสิเชื่อการตัดสินใจ เขาสิบ่ก้าวก่ายก้าวล่วง ถึงแม้ว่าสิเป็นคนในครอบครัวเนาะค่ะ ถึงว่าสิเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน แต่ก็บ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้ มันมีคดีผัวเมียทะเลาะกัน เลิกกัน แล้วแม่ ตีลูก กฎหมายเยอรมันสิให้ความคุ้มครองเด็กน้อยมากที่สุด คันเจ้าแม้กระทั่งด่าแม้กระทั่งเว้าให้ลูกบ่มีความสุข คันลูกเจ้าไปเว้าให้ครูฟัง หรือว่าเว้าให้ทางการฟัง ให้พวก Jugendamt เนาะค่ะ ก็คือพวก หน่วยงาน คือพวกหน่วยงานที่คุ้มครองเด็กน้อยน่ะ ให้ให้การดูแลเด็กน้อยโดยเฉพาะเนี่ย คันเข้าหูแค่ว่าแม่จ่มแม่เว้าบ่ดีแม่ด่าซื่อๆนี่ เจ้าก็บ่มีสิทธิ์เลี้ยงลูก เขาสิกักตัวลูกเจ้าออก ไปจากเจ้าทันที เจ้าต้องต่อสู้กับศาลพิสูจน์ให้ได้ว่า เออบ่แม่นจริง มันก็มีค่ะ การที่เด็กน้อย เว้าโกหก เว้า ตามคำยุแย่ของฝ่ายหนึ่งที่ว่าสมมติว่าเด็กน้อยใส่ความพ่อหรือเด็กน้อยใส่ความแม่ย้อนพ่อหรือแม่ยุให้ใส่ความอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็สิมีขั้นตอนในการตัดสินค่ะ ศาลก็สิมีขั้นตอนในการพิสูจน์ว่าเด็กน้อยเว้าจริงหรือจากใจจริงหรือเกิดจากการถูกไซโคเนาะค่ะจากพ่อหรือแม่เพื่อที่สิเอา ทะเลาะกันแล้วเอาไปไว้นำกันอีกฝ่ายหนึ่งคดีนี้ก็คือเป็น เคสของว่าพ่อกับแม่มีปัญหากัน เลิกอ่าอยู่ในระหว่างการ แยกกันอยู่ปีหนึ่งเนาะค่ะบ่ทันได้ตัดสินเรื่องหย่าเพราะว่าเขาต้องแยกกันอยู่ก่อนปีหนึ่งแล้วปัญหาคือแม่น่ะ ตีลูก ก็เลยต้องแยกลูกกับแม่ออกจากกัน โดยลูกไปอยู่ในความดูแลของพ่อพ่อมีสิทธิ์ดูแลลูกผู้เดียว บัดนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันบ่แม่นเคสที่เกี่ยวกันกับพ่อกับแม่เด้อค่ะ ลูกความของเฮาคือ ยาย คดีนี้แหละถึงเป็นคดีที่เออสะเทือนใจสำหรับสำหรับข่อยนะสะเทือนใจเพราะว่า ยายมาแจ้ง ขอให้ ได้ยามหลานได้เยี่ยมหลาน เพราะว่า พ่อบ่ยอมให้ครอบครัวทางแม่เจอหลานเลย ยายก็บ่มีสิทธิ์เจอทั้ง ในความให้การของยายก็คือบอกว่าตลอดเวลาที่ อยู่นำกัน ยายกับหลานฮักกันมาก หลานสิมีความสุขทุกเทื่อที่ได้อยู่นำยาย สุขภาพจิตดี หลานมีความสุข ยายเห็นว่าการที่พ่อของ เด็กพราก หลานไปจากยายนี่ก็คือ หนึ่งเกิดความเศร้าเสียใจเฮ็ดให้หลานซึมเศร้า รู้สึกว่าหลานบ่มีความสุขแล้วก็เป็นห่วงหลานว่าสิอยู่จั่งใดสิกินจั่งใดล่ะค่ะคือผู้เฒ่าผู้เฒ่าเนาะค่ะก็ย่องกะแย่งมากก็ ก็เหลือโตนนะคะเอาง่ายๆเหลือโตนคนเป็นยาย ก็มีการตอบโต้กันเนาะค่ะว่า พ่อก็ว่าบ่แม่น การที่หลานเห็นหน้ายายนี่หลานจิตตกเฮ็ดให้หลาน คิดเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่ว่า แม่ตีอีหยังจั่งซี้ค่ะเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิตบ่อนุญาตให้ หลานกับยายเจอกัน พ่อก็คือบ่อนุญาตเพราะว่าพ่อเป็นผู้มีสิทธิ์ปกครองลูกแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งเป็นข้อเสียเปรียบของยาย ก็สุดท้ายแล้ว คดีนี้บ่ถึงศาลค่ะคดีนี้ถึงแค่ทนายให้ไกล่เกลี่ยให้ขอซึ่งทางพ่อเขาก็บ่ย้านเพราะว่าเขารู้กฎหมายก็คือว่าชีวิตของคนเยอรมันผูกพันกับกฎหมายมาตลอดเวลา เขารู้กฎหมายดีว่าเขาได้เปรียบแล้วเขาสิบ่อนุญาตให้ครอบครัวแม่นี่มายุ่งกับ ลูกเลย แล้วแม่ซึ่งเป็นลูกสาวของยายนี่ก็บ่อนุญาตให้ยายนำเรื่องนี้ขึ้นศาลเพราะว่า เพิ่นก็ฮู้ว่าเพิ่นผิดเต็มๆแล้วค่ะเพิ่นเสียเปรียบทุกด้านถึงสินำเรื่องขึ้นศาลก็คือเสียเปรียบ แค่นั้นเสียเงินต่อไปเรื่อยๆบ่ฮู้ว่าสิสิ้นสุดยามใดแล้วก็โอกาสในการชนะดีน่ะน้อยมากเพราะว่า เด็กมันฝังใจ ในกรณีที่ว่าเด็กเว้ารู้เรื่องแล้วเด็ก หกเจ็ด ขวบแล้วเนี่ยค่ะเด็กคนนี้ หกเจ็ด ขวบแล้ว คันเด็กบอกว่าเด็กบ่อยากต้องการ ที่สิเจอยายบ่ต้องการที่สิเจอแม่ก็คือจบ บ่มีคำว่าอีหยังอีกต่อไป ซึ่งแม่ก็บ่อยากเป็นคดีเพราะว่าคดีในการหย่าร้างน่ะก็ยังอยู่ ขั้นตอนรอเนาะค่ะ ไหนสิมาคันยายฟ้องก็คือเป็นคดีอีกคดีนึงแล้วก็เรื่องมันก็สิย้อนกลับไปหาตัวแม่อีกว่าเออเป็นหยัง อายคนเปล่าๆค่ะเว้าซื่อๆนี่ล่ะค่ะก็คือตัวอย่างที่ว่า มันบ่ง่ายชีวิตของคนเยอรมันบ่ง่ายเขาเคารพกฎหมายและกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ถึงแม้ว่าสิเป็นลูกหลานยาย ตา พ่อแม่ คันกฎหมายบ่อนุญาตให้เจ้าสิย่างเข้าไปบ้านเขาเอาหลานข่อยมาเอาหลานข่อยมาข่อยอยากพ้อหลานเป็นไปบ่ได้ คดีนี้ถึงจบที่ทนายแล้ว ยายก็ บ่ได้เจอหลานอีกเลยค่ะจนกว่าว่าให้หลานยายเองเขาตัดสินใจมาหาเองเขาคิดฮอดเองนั่นล่ะค่ะถึงสิ มีโอกาสได้เจอหลานอีกเทื่อนึงคดีนี้เป็นคดีที่ข้อย เฮ็ดแล้วข้อย สะเทือนใจค่ะเพราะว่าคนไทยเฮามัน ผูกพันกันเนาะค่ะเรื่องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย เกิดคดีขึ้นแบบนี้ขึ้นมาใน การดูแลคดีก็เป็นคดีนึงที่ข้อยยกให้มาให้ฟังว่าเออเป็นคดีที่ข้อยสะเทือนใจค่ะ บ๊ายบาย